สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Maily ชีวิตในลาวอีกแล้วนะคะทุกคนค่ะวันนี้เป็นวันที่2ที่เราอยู่ที่หลวงพระบางนะคะอันนี้ก็เป็นเช้าวันที่2นะคะเดี๋ยวจะพาไปทานอาหารเช้านะคะทุกคนไปกัน ตื่นเช้ามานึกว่าจะไม่มีฝนนะคะทุกคนสรุปก็คือฝนยังตกอยู่นะคะ ตรงนี้ก็คือที่ทานอาหารเช้าของเรา ตอนนี้เสิร์ฟมาด้วยผล
Ups, das sind wir über Mongolei.
ไม้กับน้ำสับปะรดปั่นค่ะ
War ich noch nie. <laughs> Und ist die Eroberung flogen über St. Petersburg.
ตอนนี้อาหารเช้ามาแล้วค่ะ มาทานอาหารเช้ากันค่ะ ตอนนี้ ก็สายแล้วนะคะเราก็วางแผนกันที่จะไปถ้ำนะคะไปดูถ้ำแต่จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรเดี๋ยวพาไปดูนะคะทุกคน แล้วก็จองรถตู้อีกแล้วนะคะวันนี้
Kontrollieren soll, das, was wir glauben sollen.
ก็
Ne? Und
อยู่บนรถตู้นะคะสภาพ อากาศไม่ค่อย
auch während des Kalten Krieges war das alles
เป็นใจเลยแต่ว่า เราจะไปถ้ำก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรค่ะ
meines Erachtens kontrolliert. Genauso wie der.
ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในระหว่างทางนะคะแต่ว่าพี่สองคน เข้าห้องน้ำค่ะ แวะเข้าห้องน้ำในระหว่างทางค่ะทุกคน ไกลอยู่นะจากที่พักที่เราพักประมาณใช้เวลาประมาณ30นาทีเนาะตอนนี้ก็ <laughs> นั่งรถมาประมาณ20นาทีแล้วนะคะประมาณอีก10นาทีกว่าก็น่าจะถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้ำที่เราไปจะเป็นยังไงนะคะ เขาปักดอกไม้นะคะแล้วก็ให้ตังไปทำบุญ
ขอบใจ
ตอนนี้เรามาถึงที่หมายแล้วนะคะแต่ว่าเราต้องข้ามเรือไปฝั่งโน้นเนาะ มีร้านอาหารตรงนั้นด้วย เขาจะมีคิวเขาตี เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือกันนะคะทุกคน
Feste Schuh weg. Guck mal, was sie schon wieder anzieht. Hat sie, Leute? Nur sie zieht sie nicht an. Die hat fest. Aber sie wählt selber.
ตอนนี้ เราซื้อตั๋วตรงนี้นะคะ1คนคนละ15,000กีบ ตอนนี้เราก็ได้เรือแล้วนะคะ
ระวังหัวต่ำไม้เด้อจังกลมเด้อ ก้มลงเด้อ นั่งคู่กัน
โอ้ย
จากคนออกจากคน
ห้าคนเด้อ
เรานั่งคู่กันนี่ เป็นหน้ามาทางนี้
หันไปทางคนเหรอ
เออเป็นหน้ามา
เอ้าคือหันมาทางนี้
แม่น
ตอนนี้เรือออกแล้ว
It's okay for me, yeah. No.
เราจะไปฝั่งโน้นนะคะ ตรงนั้นจะมีถ้ำอยู่ค่ะ อากาศเย็นมากค่ะทุกคน
Then your phone going.
เดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วนะคะ
Geöffnete Bär.
ตรงนี้คือถ้ำที่เราจะไปเดิน ตอนนี้ก็มาถึงฟากฝั่งถ้ำแล้วนะคะ เราก็จะลงจากเรือค่ะ มันก้มหัวนิดนึงเพราะว่ามันต่ำมาก
Nice, yes.
อันนี้ก็จะพากันไปเดินแล้วค่ะ ก่อนจะเข้าถ้ำเราก็จะซื้อตั๋วก่อนนะคะ ก็เดินตรงนี้
Tam King.
ที่นี่ก็คือเราสามารถเรียกสองชื่อนะคะถ้ำติ่งหรือถ้ำปากอูนะคะ เดินละ Oh my god, <laughs> it's like this look. It's nice view.
Man merkt immer an den Geländern.
ตอนนี้เราก็เข้ามาในถ้ำแล้วนะคะ ก็จะมีเครื่องบูชาตรงนี้ ตรงนี้ข้างบนนี้ก็จะมีพระนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถไหว้พระขอพรนะคะ ตอนนี้เราก็ขอพรนะคะไอซิดาก็ขอพรด้วย ตอนนี้ไหว้พระขอพรเสร็จแล้วนะคะเราก็ได้เวลาเดิน
ขึ้นไปห้างจะมีคาบอุ้มแล้วก็จะไปย่างไปมันมืด
เดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็เดินมาอีกฟากนี้ฟากหนึ่งนะคะ เหนื่อยไหมที่รัก เหนื่อยไหม
งามหลาย
งามหลายถามว่าเหนื่อยไหมแต่บอกว่า
Zwei,
งามหลาย
zwei, zwei ลาย สวยมาก
สวยมาก ยังคงเดินอยู่นะคะ ยังไม่ถึง
Jo,
ตอนนี้เราเดิน
ein paar hundert.
มาถึงตรงนี้แล้วนะคะรู้สึกแบบเหนื่อยมาก ตอนนี้จะเหมือนวัดในถ้ำนะคะ เสียงจะหอบนิดนึงเพราะว่าเหนื่อย ตอนนี้เราก็ซื้อน้ำอันนี้นะคะ เพื่อที่จะไปส่งพระข้างใน อันนี้ก็มีดอกไม้เพื่อที่จะไหว้ ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในถ้ำแล้วนะคะ เหมือนวัดในถ้ำเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีประวัติของถ้ำนะคะ ถ้ำตรงนี้เขาเรียกว่าถ้ำเทิง เหมือนแบบถ้าเป็นภาษาไทยก็ถ้ำบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบถ้ำข้างบนประมาณนั้นนะคะ ก็จะมืดๆนิดนึงนะคะ เพราะว่า <laughs> ก็จะมีไฟอยู่นิดหน่อยนะคะ Maybe I put You can do the same. Small, small. ตรงนี้จะมืดมากเลยค่ะ จะมีพระอยู่ตรงนี้นะคะ
Okay.
ตอนนี้เราก็กลับแล้วนะคะ มาขึ้นเรือฝั่งนี้
Für,
เนี่ยเพื่อ
für.
ม่วนอยู่เนาะ
Du siehst du, er ist hier der Boss.
เชิญไป ฝนเซาแล้วเนาะ
เมื่อก็ได้ไปเล่นหดน้ำแล้วสงกรานต์
เดี๋ยวไปเล่นสงกรานต์แล้ว ตอนนี้ก็นั่งเรือแล้วค่ะ ไอ้สองคนทางหน้า แต่ทางใดทางหน้าทางพี่อะเนาะ ตอนนี้ก็กลับแล้ว
Kannst du ein bisschen nach links gehen, Fred?
ทางนี้ทางหน้า
Ein Video von dem Bootsführer machen. So, wie ihr seht, auf der Rücktour haben wir einen
อ่า
Beautiful Mekong.
อากาศดีมากทุกคน เมื่อเช้าฝนตกแต่ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาถึงฝั่งเรียบร้อยแล้วค่ะ สนุกดีนะคะวันนี้ ตรงนี้ก็จะมีขายผ้าทอนะคะ
นี่นะอุ่นเป็นฝ้ายเอาปูเอาดิ
ผ้าทอ
อันนี้คือขึ้นแล้ว เอายอมอันนี้ก็
มันเวลาซักมันออกสีบ่
บ่ออกมันยอมขามนี่เฮามันยอมขามยอมสีธรรมชาติ
อุ่นไม่แพ้
แม่นอุ่นแหงซักแหงหน้า
เอาหลายอันหน้าบูด
Up to you.
I think it's okay.
You need phone and for money pocket?
Yeah.
Okay.
Money ฝรั่งเศส
เป็นเงินสมัยแต่ก่อน
แม่นแม่นเงินสมัยตะกี้ของฝรั่ง
ผ้าตรงนี้ก็คือเขาจะทำเองนะคะ นี่ค่ะ เขาเรียกตำหูกตำหูก
ตุ้ยถือดูบัตรหน้าสิ้นงามเนาะผืนอะไรวะสิ้น
เอ้ยเบิ่งแม่เบิ่งสิ้น
แม่นหลวงมันต้องเย็บกับ
โอเค โอเค
ก็ใส่
ละเอาไปเลย
ยังบ่พอ
โอเค
ที่เขาลองตำตอนนี้เราก็ทานข้าวนะคะ เพราะว่าเที่ยงละเที่ยงกว่าจะบ่ายละ อันนี้อาหารของพวกเรานะคะ
So raufstellen.
ตำบักหุ่งลาบปลามากินกันข้าวเหนียว
แบบธรรมชาติ
ขาดบ่ได้เลยข้าวเหนียวเด้อค่ะ ทุกคนเรามีอะไรให้ดู เห็นอะไรไหมคะตะขาบ แล้วก็งูวิ่งงูเห่าเหรอ
กินได้ไหม
งูแท้เลยเหรอ
กินได้ไหมนี่
เฮ้ยงูจริงๆทุกคน ดองเหล้านะคะ
Like this have the python
ยัน
โอเคเลย
แมงป่องนะคะ แล้วก็คือมีแล้วมันคือเป็นโตเลยแบบว่าคือมันมีชีวิตเลยเนาะ
มีสตูข้าวๆสตูข้าวดำสตูข้าว
มีตุ๊กแก มีตุ๊กแกด้วยค่ะ
แม่น่ะ
มีตัวนี้เหมือนยังมีชีวิตอยู่เลยเนาะ
ควายแล้วเรา
เฮ้ยขนลุก
ลาวา
ตรงนี้ก็จะเป็นพวกผ้าไหมลาวนะคะ ที่เขาตำหูกตำเองนะคะ ทุกคนก็คือทำเองหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้คือตรงที่เขาทำก็จะเป็นแบบว่าเขาทำกันเอง ตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ได้เวลาทู bye bye ทุกคนแล้วเนาะวิดีโอสงกรานต์เดี๋ยวรอติดตามในวิดีโอหน้านะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวจะถ่ายเล่นสงกรานต์ที่หลวงพระบางมาให้ดูเนาะตอนนี้ก็ได้เวลา bye bye ทุกคนแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าดูวิดีโอของเราแล้วชอบวิดีโอของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายวิดีโอหน้าจะเป็นวิดีโอเล่นน้ำสงกรานต์ที่หลวงพระบางนะคะ